ขอกราบสวัสดีครับวันนี้ผมได้นำเอาพระเชียงแสนนะครับพระเชียงแสนสมัย ยุค เชียงแสนนะแกะสลักด้วยเชียงแสนทำด้วยแกะสลักด้วยทับทิมสยามนะครับน้ำหนักหนึ่ง ร้อยสามสิบกะรัตนะครับหนึ่งร้อยสามสิบกะรัตนะครับพระพุทธรูปองค์นี้นะแกะสลักด้วยทับทิมสยามแท้นะครับ สวยงดงามนะเป็นทับทิมแท้น้ำหนักมีน้ำหนักกะรัตนะครับน้ำหนักกะรัตหนึ่งร้อยสามสิบกะรัตเนี่ยจะมีขึ้น ที่ช่างตาช่างนะครับจะมีขึ้นมาให้เห็นนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบกะรัตพระทับทิมไอ แกะพระพุทธรูปองค์นี้พุทธศิลป์งดงามนะแกะด้วยมือนะครับแกะด้วยมืออายุเก่าก็คาดว่า สมัย เชียงแสนนะครับสมัยเชียงแสนยุคต้นๆก็อายุเป็นพันปีนะครับ ก็ผมมานั่งล้างล้างล้าง อะไรออกจนยังไม่หมดนะครับยังเห็นคราบคราบยางไม้ติดขาวๆอยู่นะครับเหนียวมากล้างไม่ออกแช่น้ำมันก็ไม่ออกครับ ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นทับทิมสยามแท้นะแกะสลักนะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบกะรัตนะครับเดี๋ยวจะมีน้ำหนักขึ้นให้เห็นนะครับ มีน้ำหนักขึ้นให้เห็นที่ช่าง เป็นกะรัตนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กะรัตจุด เท่าไหร่ไม่รู้ได้จะขึ้นจะมองเห็นครับ ผมนำมาเนี่ยครับความงดงามนะทับทิมนะครับโปร่งแสงนะเป็นทับทิมเนื้อแก้วนะครับเนื้อแก้วส่งแสงสวยงดงามจริงๆนะครับ ทับทิม ผมมีอีกองค์หนึ่งผมไม่ได้นำมาลงนะครับเป็น องค์เท่ากันเนี่ยนะครับน้ำหนักเท่ากันนะครับเป็น อ่าเขาเรียกอ่าเป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับเป็นเป็น เป็นพลอยมรกตนะครับมาแกะสลักผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะนำมาลงให้ท่านผู้ชมรับผมนี่ครับเป็นทับทิมแท้นะครับทับทิมสยามแท้แกะสลักอายุเก่าผมคาดว่าเป็นอายุเป็นพันพันปีนะครับ เป็นพันปีเป็นทับทิมแท้ผมตรวจสอบมาแล้วนะครับ สวยงดงามนะครับงดงาม เมื่อส่องไฟแล้วจะพอเห็นประกายคือเห็นโปร่งแสงข้างในแล้วครับเห็น เห็นประกายนะครับประกาย ประกายเนื้อหินนะครับเนื้อหินข้างในจะเป็นเส้น เป็นหินแกะถูกแกะสลักมาฝีมืองดงามนะพุทธศิลป์นะงดงามช่างแกะนะครับ แต่สังขาแค่หน้าอกจะเห็นหรือเปล่าครับสังขาตินะครับหน้าอกก็ยุคเชียงแสนนะครับเชียงแสนแต่พระองค์นี้ เขาแกะมาเป็นเชียงแสนนะแต่ผมคาดว่าอายุเก่าเป็นพันพันปีนะครับเป็นพันปีขึ้นไปถ้ามีอีกองค์หนึ่งเป็น เนื้อเขียวมรกตนะครับเหมือนพระแก้วมรกตและแกะสลักเหมือนกันนะครับ พิมพ์เดียวกันทรงเดียวกันหมดเลยพุทธศิลป์ทรงเดียวกันนะครับ น้ำหนักเท่ากัน เป็นแก้วอ่า ผมคาดว่าเป็นพลอยมรกตนะเป็นเขียว หรือจะเป็นหยกก็ได้ครับแต่แต่มันมันส่องแสงได้ผมคาดว่าเป็นพลอยมรกต แกะเป็นพระแก้วมรกตไว้หนึ่งองค์ครับน้ำหนักก็หนึ่งร้อยสามสิบกะรัตองค์เท่ากันนะครับองค์เท่ากัน นี่ผมทำลายกรอบนะครับกรอบกรอบฝังเพชรไว้ผมทุบกรอบทิ้งเลยผมนำพระมาถ่ายนะครับ อยู่ในกรอบ โบราณ ผมทำลายกรอบออกแล้วก็นำมาท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเนี่ยจะมี ขึ้นตาชั่งหรือเปล่านะครับกิโลนะครับคล้ายๆผมมีนะครับมีภาพ มีภาพที่ผมชั่งเป็นกะรัตนะครับชั่งเป็นกะรัตน้ำหนักนะครับ ถ้าขึ้นมาได้เห็นนะครับภาพถ้าถูกตัดหรือเปล่าไม่รู้เพราะผมถ่ายวิดีโอยาวมากนะครับภาพนี้ นะครับ ท่านใดสนใจนะต่อตอบโทรสอบถามหลังไมค์ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งหรือโทรติดต่อทางเบอร์ไลน์ได้นะครับเบอร์นี้นะครับ ท่านผู้ชมคงจะไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะครับถ้าแกะสลักด้วยทับทิมแท้นะครับทับทิมสยาม ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับในวันนี้ ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนผมรับประกันนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับพระบูชานะครับพระบูชาองค์ไม่ใหญ่นะครับองค์ไม่ใหญ่ หน้าตักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว นี่ครับน้ำหนักครับน้ำหนักขึ้นมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบกะรัตนะครับน้ำหนักที่เห็นขึ้นมาทางหน้าจอให้ผมชั่งอยู่เห็นว่าหนึ่งเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบกะรัตนะครับจุดแปด สามสิบกะรัตจุดแปดนะครับวันนี้ขอกราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับขอขอบคุณทุกท่านครับ